เป็นตำนานของถ้ำธารลอดใหญ่ <coughs> ซึ่ง ซึ่งก็จะพูดได้ว่าตำนานนี้คือ ความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ กล่าวกันว่าพญานาคสองตัว นัดจะมาเล่นน้ำ ที่ถ้ำธารลอดใหญ่ในครั้งนั้น นะอันนี้คือ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามา สองตัวจะมาเล่นน้ำกันในปีนั้นเผอิญว่านัดจะจะมาเล่นวันอ่าเดือนเดือนเดือนช่วงที่น้ำหลาก ก็ มาตัวหนึ่งมาก่อน มารอก่อน รอเพื่อน ปรากฏว่ารอประมาณค่อนวัน ก็ไม่มา จริงๆพญานาคเป็นเป็น แปลว่าเป็นพระโพธิสัตว์
อืม
ผู้ที่มีสัจจะมั่นคง แต่อีกตัวมาก่อนมาก็รอ รอแล้วรอแล้วจนกระทั่งไม่มา ก็เลย เกิด อยากจะเล่นน้ำก่อนก็เล่นน้ำเนี่ยตุ่ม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  ช่วงนั้นน้ำป่าไหลหลาก ชาวบ้าน พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแถวนี้ก็บอกว่าโอ้โหน้ำในห้วยเนี่ยคูนคูนแบบไม่มีที่ติเลย
อืม
แล้วก็น้ำเนี่ยล้นออกมานอกตลิ่งแบบ ข้ามไม่ได้
อืม
แม้แต่ช้างก็ข้ามไม่ได้สมัยนั้น นี่แหละ เล่นเลย จนกระทั่งถล่ม ถล่มไอ้ทำทอดใหญ่เสร็จปุ๊บ รอไม่มา ไม่มาปุ๊บ ไอ้พญานาคที่เล่นน้ำก่อนอ่ะก็เลยออกไปทาง ทางห้วยแม่ภู
อืม
เออแม่ภูไปทางนู้นทางอะไรนะมือจุกบ้านกลางติดโตกไปทางนู้น
อืม
ใช่ แล้วหลังจากนั้น ไม่ไม่นานอีกตัวหนึ่งมาปุ๊บ อ้าวมา เจอพวกนัดไว้ เล่นน้ำก่อน ก็เลยบันดาลโทสะ
อืม
พญานาคก็บันดาลโทสะโทสะ
อืม
ก็เลยโมโห ถล่มอีก
อืม
เล่นน้ำถล่มลงมาจนทำทอดน้อย
อืม
เมื่อสะใจปุ๊บก็ตี ตีขึ้นไปอีกเส้นทางหนึ่งคือลำห้วย แมก เมกะพอย นะเมกะพอยไปเนี่ยปึ้งชี้เข้าไป ตรงนั้นเราไม่แม่ปูไปทางโน้นใช่ไหมตัวหนึ่งตัวอยู่ ห้วยกระพอย ก็กลายเป็นว่า อ่าน้ำ น้ำห้วยแม่ภูกับ ลำกระพอยเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะไปตัดไม้ ใส่ในกระบอกเดียวกันนะ เติมน้ำในกระบอกเดียวกันแตกโบ๊ะหมายความไม่ถูกกัน
เออ
ความศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนอ่ะอันนี้คือคนแก่ คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง มันเป็นตำนานไง
เป็นตำนานของถ้ำลอดใหญ่
ใช่
ด้วยมีพญานาคสอง
สองตัวหรือสองตน
หรือสองตน
ไม่รู้เลยตรงนั้นนะอ่าเรียกว่าสองตัวก็แล้วกัน ใช่ นัดมาเล่นน้ำนี่ก่อให้เกิดเป็นตำนานขึ้นมา แล้วก็ ไอ้ที่เห็นเป็นรอยเพ้นเพ้นสีใช่ไหม นั่นก็จะจินตนาการหมายความว่ามันจะมีท่อนหัวแล้วก็ท่อนหางพาดไปทางโน้น ก็เลย คงมาเพ้นให้เห็นว่าเนี่ยมันจะมีหงอนมีปากมีจะงอยมีเล็บเท้า ก็เลย ให้ทำหมายให้ให้เห็นชัดขึ้นไง อืมประมาณเนี้ย
แรกเริ่มแรกเริ่มเดิมทียังไม่มีเกล็ดยังไม่มีอะไร
เกล็ดไม่มีก็เป็นแบบเนี่ยผนังแบบธรรมดา
ก็คือผนังถ้ำธรรมดาแต่ลักษณะหินเนี่ยที่นูนออกมาขึ้นมาชัดเจน
แบบ ธรรมดาหินธรรมดา อืมอืม
นะครับลักษณะจินตนาการคล้ายว่ามันก็มีส่วนคล้ายนะครับมองดูส่วนคล้ายส่วนก็เหมือนเลยเหมือนเลย
คล้ายๆเออ
ตั้งแต่ละประเพณีต่อมาก็มาเติมเติมเกล็ดเติมสีเข้าไป
อืมอืม อืม
นะครับเพื่อให้ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
นะแล้วก็คงความประเพณีไว้เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคเยี่ยมขอบคุณมากครับพี่ยักษ์
อืม